สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ร้านเติมเกม PowerPay เติมเกมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมากว่า ห้า ปี รับเติมเกม ROX และเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งทุกวัน ไม่มีวันหยุด ใครสนใจทักไปที่ Inbox เพจ PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นเข้ามาใหม่นะครับ นึกถึงการเติมเกม นึกถึง PowerPay สวัสดีครับ พบกับ Nutsu GamerTV ครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับอาชีพ GuillotinCross นะครับ วันนี้ เราจะมาดู skill ของ GuillotinCross กัน หรือก็คืออาชีพโจรขั้น สาม นั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ Passive Skill กันก่อนนะครับ Passive ตัวแรกจะเป็น เป็น Passive ที่ชื่อว่า Clock Exit นะครับ ความสามารถของเขาก็คือเมื่อออกจากการหายตัวนะครับ ก็คือหายยกเลิก Wind Walk นะครับ ออกมาปั๊บ จะเพิ่ม Final Damage Reduct นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขั้นสูงสุดนะครับ ก็จะช่วยรับ damage ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ skill ตัวนี้ skill ถัดไปนะครับ ชื่อว่า skill Dark Crow นะครับ ก็คือความสามารถเขาเมื่อโจมตีติด cri นะครับ ก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ บาดเจ็บเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับ skill เนี้ยถ้าฝ่ายตรงข้ามติดสถานะนี้แล้ว เขาจะโดน damage cri แรงขึ้นสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถซ้อนทับกันได้ หก ชั้นนะครับ skill นี้ก็แบบ ทำให้สาย cri พังงาดขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับ passive ตัวนี้ ครับ skill ถัดมานะครับ ชื่อว่า skill Deadly Poison Smoke นะครับ skill นี้จะเป็น skill เอาใจสายพิษกันหน่อยนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับ มีโอกาสที่แบบ ฝ่ายตรงข้ามตาย เมื่อแบบ monster ตัวนั้นตายนะครับ ก็จะเกิดพิษบ่อพิษขึ้นณบริเวณตรงศพตรงนั้นเลยนะครับ พิษเนี้ยจะ ออกมาตามเลเวลของ skill ของเราที่อัพไปนะครับ เช่นบ่อไอ skill หมอกพิษเราเลเวลหนึ่งไอพิษที่ออกมาจาก passive ตัวนี้ก็จะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าพิษบ่อพิษเราอัพไว้เลเวลสิบนะครับ skill passive ตัวนี้เวลาตีมอนตายปั๊บก็จะออกมาเป็นเลเวลสิบเช่นเดียวกันนะครับ สกิลถัดมานะครับ ชื่อว่าสกิล Hurricane Walk นะครับ ความสามารถของเขานี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เมื่อโจมตีเข้าไปนะครับ ก็ถ้าติดสถานะ Critical Wound หรือประมาณว่าติด ติดสถานะโดนคีแรงอยู่อ่ะ ก็เป้าหมายก็จะได้รับฮิลลดลงสูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เป้าหมายเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มเติมอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลเวลสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะครับ สามารถซ้อนทับกันได้ หก หก ชั้นอ่ะ แล้วก็ไม่มีผลกับบอสนะครับ สกิลนี้ สกิลถัดมานะครับ เป็นสกิลทีเด็ดของสายพิษเลยนะครับ ก็คือ New Poison Research นะครับ ก็คือหรือว่าการวิจัยพิษใหม่นะครับ ความสามารถนี้จะทำให้การโจมตีธาตุพิษของเรานะครับ แรงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขั้นสูงสุด แล้วก็เป้าหมายจะโดนพิษแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ ความสามารถนี้ จะทำให้ เอ่อ เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดพิษแล้วปกติแล้วถ้าเลือดของเป้าหมายลดลงต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันจะพิษเนี่ยจะหายไปเอง แต่ว่าพิษใหม่เนี่ย จะแบบ ถึงเลือดน้อยอ่ะก็ยังโดนพิษอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสถึงตายได้ประมาณนั้น ก็คือพิษที่รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ครับสำหรับความสามารถถัดมานะครับ ชื่อว่า Venom Impression นะครับ ซึ่งสกิลเนี้ยจะทำให้การโจมตีปกติของเรานะครับ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะติดพิษนะครับ แล้วก็ พิษนั้นอ่ะจะอยู่นานขึ้น สาม วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่ายิ่งตีไปอ่ะพิษจะยิ่งต่อต่อต่อเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเรายังตีอยู่อ่ะเป้าหมายติดพิษยาวๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ passive ตัวนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สกิล passive หรือว่าสกิลติดตัวที่แบบไม่ต้องกดใช้นะครับ ต่อไปเรามาดูสกิลที่แบบต้องกดใช้กันนะครับ ว่ามีสกิลอะไรกันบ้างนะครับ ครับเรามาเริ่มต้นกันที่สกิลแรกนะครับ ชื่อว่า Counter Slash นะครับ ความสามารถของเขาก็คือ Summon หก Blade ก็คือแบบเสกดาบขึ้นมา เสกมีดมาหกเล่มรอบตัวนะครับ Protect ก็คือแบบปกป้องร่างกายของเราไว้ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ บล็อกการโจมตีที่จะเข้ามาได้นะครับ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ แล้วก็ เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบผ่านพ้น หก วินาทีไปแล้วนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่แบบ รับ damage อ่ะ คือระหว่างเนี้ย damage ที่เข้ามานะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คูณ block damage attack เข้าไป จะสะท้อนกลับไปที่แบบเป้าหมายแรกที่เราเข้าไปโจมตีนะครับ ก็คือแบบรับเอามีดรับดาบมาแล้วก็ดาบไปแทงเขาคืน คูณ damage ที่เขาโจมตีมาใส่เรานะครับ skill ถัดมานะครับ ชื่อว่า skill Cross Impact นะครับ skill เนี้ยจะกระโดดเข้าไปเข้าไปยังพื้นที่นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก หกเปอร์เซ็นต์ ของ เลือดเป้าหมายที่หายไปนะครับ แล้วก็ความสามารถเนี้ยจะทำความเสียหาย หก เมตรรอบตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป้าหมายนั้นตายอ่ะ เราจะได้รับเลือดเลือดมาเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือแบบกระโดดเข้าไปฆ่าได้ดูดเลือด กระโดดเข้าไปฆ่าได้ดูดเลือดแบบอื้อหืออย่างโหดครับ แล้วก็ skill เนี้ยจะ fix cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ ก็คือแบบไม่สามารถลดได้ต่ำกว่านี้แล้วอะไรประมาณนี้ คือจะทำลด cooldown น้อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว จะกระโดดรัวๆไม่ได้ มันจะโกงเกินไปอะไรประมาณนี้ โอเคครับสำหรับ skill นี้อ่าแล้วก็มาถึง skill ถัดมานะครับ ก็คือ skill Rolling Counter นะครับ Rolling Cutter อ่า Rolling Cutter เนี่ย ความสามารถของเขาก็คือ spin นะครับ หมุน หมุน หมุนวิบ หมุน หมุนอาวุธนะครับ หมุนอาวุธ สาม วินาทีนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเป้าหมายนะครับ ในระยะใกล้ๆนะครับ แล้วก็การสร้างความเสียหายเนี่ยทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ก็คือจะโจมตีไปทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีเป็นเวลา สาม วินั่นเอง skill นี้สามารถ crit ได้นะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่โจมตีโดนนะครับ ก็จะได้รับ หนึ่ง อาร์ ซี หรือว่า หนึ่ง Rolling Counter นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ติด crit ก็จะได้รับ สอง อาร์ ซี เช่นเดียวกันนะครับ สูงสุดที่ สิบ stack นะครับ ก็คือตีติด crit อ่ะ ตีติด crit ได้รับ สอง อาร์ ซี สอง อาร์ ซี สอง อาร์ ซี หรือแบบกด skill เนี้ยแล้วก็แบบโดนเป้าหมายก็จะได้รับ หนึ่ง อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ ซึ่ง อาร์ ซี เนี้ยจะหมดลงภายในระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ถัดไปที่แบบ อาร์ ซี เนี้ยจะเก็บไว้ทำไมนะครับ skill ถัดมานะครับ เป็น skill ที่ถือว่าแบบเป็น skill ทีเด็ดของ GuillotinCross เลยนะครับ ก็คือ skill Cross Ripper Slasher นะครับ skill นี้นะครับจะนำเอา อาร์ ซี หรือว่า Rotation Counter นะครับ ที่ได้จากการใช้ skill Rolling Cutter นะครับ หรือแบบการตีติด crit อะไรพวกนี้จะนำเอาแต้ม อาร์ ซี ทั้งหมดมาขว้างใส่เป้าหมายนะครับ ในตามแบบระยะทางนะครับ ซึ่งการโจมตีนะครับจะโจมตีไป หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Physical Damage ก็คือการโจมตีด้านกายภาพนะครับ ซึ่ง skill นี้สามารถติด crit ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆหนึ่ง อาร์ ซี ที่เราสะสมมาจาก skill ที่แล้วอ่ะ นำมาเพิ่ม พลังโจมตีให้กับท่านี้ได้อีก หนึ่ง อาร์ ซี เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าเราสะสมไป สิบ อาร์ ซี เราก็ได้เพิ่มอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสะสม สิบ อาร์ ซี หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับ skill นี้ขึ้นไปอีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า skill นี้โจมตีถึง หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับการสะสม สิบ อาร์ ซี ซึ่ง skill นี้จะ fix cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ skill ถัดมานะครับมีชื่อว่า skill Dark Illusion นะครับก็คือการพุ่งทะยานออกไปสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเป้าหมาย ซึ่ง มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ stun เป้าหมายนะครับเป็นเวลา สอง วินาทีนะครับก็คือ การ skill แบบกระโดดเข้าไปจิ้มตึก stun แล้วก็ มีโอกาสออก skill combo อื่นๆนะครับซึ่ง skill เนี้ยจะ fix cast อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ ไม่ใช่ fix cast fix cooldown นะครับโอเคผมพูดผิด ครับสำหรับ skill ถัดมานะครับชื่อว่า skill Poison Smoke นะครับซึ่งความสามารถของเขาก็คือการเคลียร์ Poison อ่า เคลียร์ทำไมเคลียร์สถานะพิษออกจากอาวุธของเรานะครับแล้วก็ไปวางไว้บนพื้นนะครับซึ่ง การวางไว้บนพื้นเขาเรียกว่าการสร้างหมอกพิษอย่างนี้นะครับเนี่ย สร้างหมอกพิษ ซึ่งความสามารถอันนี้ก็คือแบบ โจมสร้างความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นธาตุพิษ ในระยะ สาม เมตรนะครับรอบๆตัวเรานะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับหมอกเนี้ยจะอยู่ ห้า วินาทีกว้าง สาม เมตรซึ่ง การยืนอยู่บนหมอกเนี้ยจะได้รับ stack พิษนะครับทุกๆหกวินาทีนะครับก็คือแบบ ยืนเกินหกวิก็ได้รับบวกขึ้นอีกบวกขึ้นอีกบวกขึ้นอีกอะไรประมาณนี้บวก stack พิษเข้าไปนะครับก็จะซ้อนทับกันไปเรื่อยๆนะครับ skill นี้จะอยู่ fix cooldown อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิว skill ของอาชีพคลาสสามของอาชีพ GuillotinCross หรือว่าโจรคลาสสามนะครับ ซึ่งอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดตกหล่นอะไรตรงไหนผมก็กราบขออภัยเพื่อนๆไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ หากเพื่อนๆชื่นชอบแล้วก็ อยากดูของอาชีพอะไรถัดไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมจะ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าจะเป็นตอนของอาชีพอะไรก็อย่าลืมนะครับเจอกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ